ถามกันเยอะมากปัญหาของรองเท้าที่มันขาดโดยที่ไม่ต้องเย็บอย่างไอเนี่ยแรกๆก็ขาดนะ เนี่ยเห็นไหมรอยขาดไหมขาดงี้เลยตอนนี้บังใช้ตัวยางตัวเนี้ย เก็บแล้วทิ้งไว้คืนนึงเห็นปะ ทิ้งไว้คืนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเห็นปะ ทีนี้เรามาดูตัวนี้ปัญหาเลยคือคลาสสิกเลยที่ทุกคนเจอกันคือถามกันมาบ่อยมากก็คือไอ้หัวเนี่ย หัวแตกเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เห็นได้ชัดเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ตัวนี้แรกๆก็เป็นอย่างนั้นแหละแต่ตอนเนี้ยเราทำแล้วก็คือหลักมันเลย เนี่ยเอาชุดนี้ไปทำเนี่ย ตอนเนี้ย บังใส่กาวตัวนี้ไปแล้วนะ แล้วบังก็จะเป่าได เพื่อให้กาวมันเซ็ตตัวหน่อย เนี่ย เพื่อให้กาวเซ็ตตัว พอกาวเซ็ตตัวเราก็มาติดชิ้นงาน เรามาติดชิ้นงาน เนี่ย ติดชิ้นงานเพื่อให้มันอยู่แล้วพวกเนี้ยที่มันเป็นเห็นไหมที่มันเป็นรูโบเนี่ยเราก็เก็บรายละเอียดก่อนคือเราเก็บด้วยตัวเนี้ยก่อนเก็บด้วยกาวเหลืองตัวเนี้ยหรือกาวเหลือง ของอะไรก็ได้ที่คนทุกคนมีกันอยู่ เนี่ยเราเก็บ เห็นไหม เราเก็บ มันเก็บแล้วมันสนิทหมดแล้วเห็นไหมจริงๆคุณไม่ต้องไปเอาอะไรมัดเอาอะไรผูกมันเลยนะถ้ากาวมันดีคุณบางคนเขาจะใช้อะไรมาผูกมารัดไม่จำเป็น เนี่ยถ้ากาวมันดีมันก็โอเคแล้วเห็นไหมมันยึดติดแล้วเราค่อยมาลงด้วยตัวนี้ อย่างตัวเนี้ยเราทำไปแล้วเนี่ยเราทิ้งไว้คืนหนึ่งแล้ว แต่ข้อเสียของไอ้ตัวกาวตัวยางตัวเนี้ย มันจะต้องทิ้งไว้คืนหนึ่ง เนี่ยผลที่เราทิ้งไว้คืนหนึ่งเห็นไหมผลที่เราทิ้งมันไว้คืนหนึ่ง แล้วนี่เรามาซ้ำเราต้องขยันซ้ำ เราต้องขยันซ้ำหลายๆรอบเพราะว่า พอมันเป็นแล้วมันแห้งนึกออกปะพอมันเป็นแล้วมันแห้งเห็นไหมเนี่ยนี่เราทิ้งไว้คืนเห็นไหมหนึบไหมเนี่ยดูก่อนเห็นไหมหนึบไหมเนี่ยแล้วเราก็ซ้ำอีกรอบหนึ่ง ซ้ำมันจนเราพอใจนี่คือการเก็บรอยที่มันแตกรอยที่มัน ผุเนี่ยรองเท้าคู่นี้แรกๆเขาบอกว่า ไปมาหลายร้านแล้ว อันนี้เขาบอกเองเลยนะเจ้าของบอกเองเลยมั้ย บอกไปมาหลายร้านแล้วอาการที่ เป็นหัวโผล่เป็นรูเนี่ยไม่มีใครทำได้ เนี่ยแต่มาเจอพี่บังเป็นไงตอนนี้ เนี่ยแล้วเดี๋ยวเราเก็บอย่างเงี้ย แล้วเราปล่อยมันแห้งทิ้งไว้อีกสักคืนหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราก็มาเก็บใช้กระดาษทรายขัดขัดปั่นปั่นให้เรียบร้อย แล้วเสร็จแล้วก็ เก็บด้วยสียางอีกทีหนึ่งพอเข้าใจใช่ไหมเก็บด้วยสียางอีกทีหนึ่งทีเนี้ยไอหัวที่มันแตกมันก็หาย แล้วมันก็กลับไปใช้งานได้เหมือนเดิม แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน เรามาดูอีกตอนหนึ่ง ตอนที่มันจบแต่นี่บางจะให้ดูก่อน เนี่ย หลักการมีแค่นี้เอง หลักการมีแค่นี้เองและตัวยางโป๊ตัวเนี้ยมันเป็นยางไง ยางโป๊ตัวเนี้ยมันเป็นยาง มันเป็นตัวยาง มันไม่ได้เป็นแป้ง ถ้าเป็นของบางเป็นตัวยางแต่ถ้าที่เขาใช้กันทั่วไปบางก็ไม่รู้นะมันก็มีเป็นแป้งด้วยนะพอมันแห้งแล้วมันแตกแต่ของบางนี้ ไม่แตกมันเป็นยางยืดหยุ่นเลย เนี่ย นี่คือวิธีการแก้ปัญหา เนี่ยเห็นไหมโป๊ ไว้เรียบยิ่งเรียบยิ่งดีอ่ะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ เนี่ย แค่ดูอย่างตัวเนี้ยตัวนี้แรกๆขาดที่บางบอกอ่ะเนี่ยขาดเลยนะแต่ตอนนี้เห็นไหม เนี่ยเราทิ้งไว้ คืนเนี่ยพอทิ้งไว้คืนเนี่ยมันจะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเราก็มาซ้ำเก็บ เรามาซ้ำเก็บถ้าคนเคยใช้จะรู้ นะไม่ว่าจะเป็นรองเท้าแวน คอนเวิร์ส มีปัญหาอะไรตรงเนี้ย ใช้ตัวเนี้ยเอาอยู่ ตัวนี้ใช้อะไรตัวนี้คือเช็ดกาวก่อนกาวคราบกาวเก่าเช็ดออกก็คือน้ำยาทั่วไปนั่นแหละไปเช็ดออกแต่นี่ที่บางทำอย่างเงี้ยเพราะว่าบางคนเขาไม่ได้เป็นมืออาชีพเขาแค่เอาไปเก็บไว้ที่บ้านโดยที่เขาไม่ต้องสั่งเป็นปี๊บใหญ่ๆบางมาแบ่งตรงนี้ให้เพื่อทุกคนเอาไปใช้เองได้ในกรณีที่เราไม่ได้มืออาชีพนะชุดเนี้ย เอาไปเก็บไว้ติดบ้านแล้วก็แก้ปัญหา ได้ นะนี่คือทำให้ดูแล้วนะรู้เรื่องนะ